ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โอเว่นชี้หงส์ปั้นกราฟจนเป็นแข้ง 100 ล้าน ไมเคิลโอเว่นเชื่อว่าไรอันกราเฟนแบร์กควรได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลก และกล่าวว่าลิเวอร์พูลได้ยกระดับเขาจนกลายเป็นผู้เล่นระดับ 100 ล้านปอนด์ กราเฟนแบร์กย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 34.3 ล้านปอนด์จากไบเยิร์นมิวนิกเมื่อ 2 ปีก่อน แต่ไม่สามารถสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นกับยุคสมัยของเจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์ แต่เมื่อเข้าสู่ยุคสมัยของอาร์เนอร์ สล็อตเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แข้งกังหันรายนี้กลับยกระดับการเล่นขึ้นได้อย่างน่าตกใจ และมีบทบาทสำคัญในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูล กองกลางวัย 23 ปีออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้ง และทำประตูแรกได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับลิเวอร์พูลในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตัน 2-1 ที่แอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เขามีพรสวรรค์สูงมาก ทำได้แทบทุกอย่าง โอเว่นกล่าวกับพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่น ผมชอบที่เขาเล่นกลางรับ แต่มันก็ยังแสดงให้เห็นว่าเขาขึ้นไปมีส่วนกับเกมรุกได้ และเขายังมีอิทธิพลกับเกมมาก เหมือนกับเดแคลน ไรซ์ที่เป็นกลางรับเหมือนกัน แต่ก็สามารถเติมไปเล่นเกมรุกได้ดีเช่นกัน ผมมองไปทั่วโลกแล้วก็คิดว่าใครบ้างนะที่ทำผลงานได้ดีกว่าเขา ผมเห็นไม่มากนักหรอกในตอนนี้ ผมคิดว่าเขาจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าผิดหวังที่สุดในฤดูกาลที่แล้วหรือประมาณนั้น สถานการณ์บางอย่างอาจทำให้เขาไม่ได้ลงเล่น ถ้าลิเวอร์พูลได้มาตินซูบิเมนดี้มาในตอนที่พวกเขาต้องการตัวเขา เขาก็คงไม่ได้ลงเล่น แม้แต่ตอนที่พวกเขาเจอกับอิปสวิชในเกมแรกของฤดูกาลที่แล้ว พวกเราก็คิดกันจนหัวหมุนว่าใครจะได้เล่นกลางรับให้ทีมในวันนี้ และพวกเขาก็เปิดตัวกราเฟนแบร์กมาแบบสนั่นเวที แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่เหมือนเดิมเลยนับตั้งแต่นั้นมา มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ บาเยิร์นมิวนิกคงคิดกันจนหัวหมุนว่า ว้าว ทำไมเราถึงปล่อยเขาไป เพราะเขาสามารถเล่นได้ทุกบทบาทเลย ถ้าตอนนี้เขาเล่นให้กับทีมอื่นทุกคนคงหมายตาเขาไว้ในฐานะกลางรับคนใหม่ กองกลางตัวทดแทนคิดค่าตัวเขาคงทะลุหลัก 100 ล้านปอนด์ไปแล้ว สคอก้ารายงานสถิติของทีมลิเวอร์พูลนับตั้งแต่แพ้เกมคอมมิวนิตี้ชิลด์ชนะบอร์นมัธ 4-2 ชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 3-2 ชนะอาร์เซนอล 1-0 ชนะเบิร์นลีย์ 1-0 ชนะแอตเลติโกมาดริด 3-2 ชนะเอเวอร์ตัน 2-1 ณ ตอนนี้หงส์แดงรั้งอันดับที่ 1 ในตารางของพรีเมียร์ลีกและเป็นทีมเดียวที่ชนะรวด 5 เกมในลีกอีกด้วย แน่นอนว่าดูยังไงยังไงนี่ก็ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของอาร์เนอร์แน่ๆในตอนนี้ เพราะมันมีสิ่งที่ต้องพัฒนากันอย่างมากต่อไป โดยเฉพาะการเสียประตู แต่นั่นเป็นสัญญาณที่ดีแม้ทีมจะยังไม่ลงล็อกก็ชนะรวด และอยู่ที่ 1 ของตาราง มองในแง่นี้นี่ยังไม่ดีที่สุด นี่ยังไม่ลงล็อกมากที่สุดเลยนะครับ สถิติมิลอส เคอร์เคสปะทะเอเวอร์ตัน 93 นาทีในสนาม ส่งบอลสำเร็จ 31-35 ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล 89% สร้างโอกาส 1 ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ 1 ต่อ 1 ครั้ง 100% ส่งบอลเข้ากรอบเขตโทษคู่แข่ง 3 ครั้ง เคลียร์บอลด้วยหัว 6 ครั้ง สกัดบอล 2 ครั้ง ชนะการดวลบอล 6-9 ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ 100% ชนะการดวลบนพื้น 4-7 ครั้งผมได้เล่นให้กับหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจอย่างมาก ผมอยากทำทุกอย่างเพื่อตราสโมสรนี้ ผมรู้สึกแบบนั้นเสมอเมื่อได้สวมมัน ผมยังต้องการทำผลงานให้ดีและพัฒนาเพื่อครอบครัวของผมด้วย ผมอยากตอบแทนความไว้วางใจนั้น ผมจะพยายามพัฒนาต่อไป ผมรู้สึกว่าตัวเองปรับตัวได้ดีแล้ว ผมกำลังปรับตัวอยู่ ผมรู้สึกขอบคุณโค้ชที่เชื่อมั่นในตัวผม และให้ผมได้ลงเล่นผมอยากตอบแทนความไว้วางใจนั้น ผมจะพยายามพัฒนาต่อไป ผมรู้ว่าทุกคนพูดถึงเรื่องประตูและแอสซิสต์แต่ผมคิดว่าผมพัฒนาได้มากที่สุดในการคงสมาธิตลอด 95 นาที ผมมีสติมากขึ้นในการป้องกัน ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ผมพัฒนาได้มากที่สุดในเวลานี้ เคอร์เคสบอกกับ LFC TV อาร์เนอร์ สล็อตให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับผลงานของเอกิติเก้แน่นอนว่าผมประทับใจแต่เราก็รู้ดีว่าเราได้นักเตะแบบไหนเข้ามา เหมือนกับทุกทีมในลีกนี้ ทุกทีมล้วนมีศูนย์หน้าหมายเลข9 2 คน คุณก็เห็นได้จากเอเวอร์ตันในวันนี้เช่นกัน เรามีศูนย์หน้าหมายเลข9 2 คนที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมเหมือนกับคู่แข่งของเราเช่นกัน ซึ่งเป็นเรื่องดีมาก เพราะอูโก้ยังไม่พร้อมเต็มที่ในการเล่นครบ 3 เกมเต็ม 90 นาที ในจังหวะเกมที่รวดเร็วแบบนี้ในสไตล์การเล่นของเรา เรามีเกมที่เน้นความเข้มข้นสูง เราพยายามกดดันตลอดเวลา และเมื่อบอลออกจากสนามผู้รักษาประตูของเรา ก็พยายามเริ่มเกมเร็วแทนที่จะรอเวลานาน นี่คือเกมที่เล่นด้วยความเร็วสูงที่เราพยายามเล่นและอเล็กซ์ อย่างที่ทุกคนรู้ดีเพราะผมพูดซ้ำหลายครั้ง และคิดว่ามันก็เปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้แล้ว เขาเพิ่งซ้อมกับทีมได้แค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น หลังจากที่ไม่ได้ซ้อมมา 4 เดือน ดังนั้นการมีศูนย์หน้าหมายเลข9 2 คนตอนนี้จึงเป็นสิ่งจำเป็น และทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกทุกทีมก็มีศูนย์หน้าหมายเลข9 2 คนที่ยอดเยี่ยม และเราก็มีเหมือนกัน เกี่ยวกับฟอร์มครึ่งแรกของลิเวอร์พูลที่น่าประทับใจกว่าครึ่งหลัง นี่คือนักเตะที่ดีมาก แต่เราก็เล่นในระบบที่แตกต่างกัน และมีช่วงเวลาที่ดีในเกม หรือแม้แต่ส่วนใหญ่ของเกมด้วยสำหรับผมเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกับการที่เราได้ตำแหน่งที่เราต้องการให้พวกเขาไปอยู่ เพราะในฤดูกาลนี้ยังไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนัก ที่คู่แข่งจะเล่นตามที่เราคาดหวัง ส่วนใหญ่เราต้องปรับแผนในช่วงพักครึ่งเพราะทีมคู่แข่งจะออกไอเดียใหม่ๆมาสู้กับเรา ซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะทีมส่วนใหญ่ที่เราเจอ จะมีเวลาซ้อมเตรียมทีมแค่ 1 สัปดาห์ ถ้าผมบอกคุณว่าสิ่งเดียวที่เราทำระหว่างเกมกับแอตเลติโกมาดริดจนถึงวันนี้คือการเล่น 6-2 นั่นคือทั้งหมดที่เราซ้อมใน 2 วัน นี่คือวิธีที่เราพร้อมสำหรับเกมนี้ ซึ่งไม่ได้เป็นข้อแก้ตัว ผมมีนักเตะเก่งๆมากมายเหมือนที่คุณพูด แต่ความจริงก็คือแบบนี้ ผมจึงไม่สามารถทำอะไรใหม่ๆได้เสมอไป นั่นคือเหตุผลที่ทีมอื่นๆรู้ดีว่า พวกเขาจะเจออะไรเวลาที่เล่นกับเรา เพราะเรามีเวลาซ้อมน้อย คุณไม่ต้องสงสารผมหรอก เพราะผมมีนักเตะเก่ง แต่บางคนอาจสงสัยว่าจริงหรือซ้อมแค่ 6-2 ใช่ครับ แต่เอเวอร์ตันเล่นตามที่เราคาดไว้ และเราก็วางตำแหน่งได้ดีมาก นั่นคือเหตุผลที่ผมคิดว่าเราสามารถเล่นผ่านพวกเขาได้หลายครั้ง ในขณะที่ปกติฟอร์มครึ่งหลังของเราอาจจะดีกว่า เพราะเราต้องปรับแผน แต่ในเกมนี้สิ่งที่คู่แข่งทำในครึ่งแรกแตกต่างจากที่ผมคาดไว้ ปฏิกิริยาของอูโก้ เอกิติเก้ ผมรู้ดีว่าดาร์บี้แมตช์สำคัญกับแฟนบอลแค่ไหน อูโก้ เอกิติเก้รู้ถึงความสำคัญของเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้สำหรับแฟนบอลดีมาก และจึงรู้สึกยินดีเป็นพิเศษที่ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะในวันเสาร์ที่ผ่านมา กองหน้าที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ได้สัมผัสประสบการณ์การเล่นในเกมกับเอเวอร์ตันครั้งแรก เมื่อลิเวอร์พูลเป็นเจ้าบ้านในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 247 ของ 2 ทีมเพื่อนบ้านที่สนามแอนฟิลด์ และเอกิติเก้ก็ได้ฉลองโอกาสนี้ด้วยการยิงลูกจบสกอร์อย่างเด็ดขาดให้ทีมขึ้นนำ 2-0 ในครึ่งแรก หลังจากที่ไรอันกราเฟนแบกเปิดสกอร์ให้ก่อนหน้านั้น แม้ว่าอิดิซ่ากานาเกจะยิงประตูให้ทีมเยือนตามมาเป็น 2-1 ก่อนหมดเวลา 1 ชั่วโมง แต่ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตก็ยังคงตั้งรับได้ดีและรักษาสกอร์จนจบเกม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆ เอกิติเก้กล่าวกับ liverpoolfc.com หลังเกม ผมรู้ดีว่าเกมนี้สำคัญกับแฟนบอลมาก ดังนั้นการชนะในวันนี้จึงสำคัญ ผมรู้สึกได้ว่าบรรยากาศในสนามและเสียงเชียร์ดังมากๆในวันนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ภูมิใจและมีความสุข เราต้องเดินหน้าต่อไป ครึ่งแรกทำได้ดีมาก พอทีมคู่แข่งตีตื้นมาเป็น 2-1 มันก็ยากขึ้น แต่เรายังคงรักษาทัศนคติที่ถูกต้องจนจบเกม และผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้เราชนะได้ ประตูที่เอกิติเก้ยิงจากการแอสซิสต์ของกราเฟนแบกเป็นประตูที่ 4 ของเขาตั้งแต่ย้ายมาจากไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตก่อนฤดูกาล 2025-2026 จะเริ่มต้น หมายเลข 22 ของทีมพอใจกับการมีส่วนร่วมสำคัญในฐานะแชมป์ลีก มันดีมากครับ ผมอยากยิงประตูทุกเกม ถ้าถามผม เกมก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ยิง แต่ก็พยายามหาวิธีสร้างความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูแอสซิสต์หรือการวิ่งสร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม มันดีมาก ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทีม และวันนี้เราก็ได้ 3 คะแนน ฟอร์มที่ดีตั้งแต่ต้นฤดูกาลทำให้เอกิติเก้ได้รับความรักจากแฟนบอลที่แอนฟิลด์และเสียงร้องเพลงเชียร์ชื่อเขาดังกึกก้องอีกครั้งในดาร์บี้แมตช์นี้ ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสแสดงความขอบคุณแฟนบอลหลังเสียงนกหวีดสุดท้าย มันยอดเยี่ยมจริงๆ ผมชอบมาก ผมบอกทุกครั้งว่าผมอยากได้ยินเสียงเชียร์ให้ดังขึ้นเรื่อยๆ กองหน้ารายนี้กล่าว ผมจะพยายามทำประตูให้แฟนบอลดูเรื่อยๆ สำหรับลิเวอร์พูลโดยรวมตอนนี้พวกเขาเอาชนะ 5 นัดรวดในพรีเมียร์ลีกพร้อมกับการเอาชนะแอตเลติโกมาดริด 3-2 ในเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่เอกิติเก้ก็ยังไม่ประมาทเพราะฤดูกาลยังอีกยาวไกล ฟุตบอลมันมีขึ้นมีลงเราจะดีใจได้แค่วันนี้ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาก็ต้องกลับไปสู้ใหม่ วันอังคารนี้เรามีเกมถ้วย เราต้องโฟกัสและเดินหน้าต่อไป โปรแกรมของเราค่อนข้างแน่น แต่มีเกมที่ต้องลงสนาม และเราต้องตั้งเป้าหมายไว้ตลอดเวลา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ